ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ ช่องต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
สู้ไม่สู้ผมไม่รู้แต่คุณกำลังทำลายจบ
ทำลายการต่อสู้ไงทำลายการต่อสู้
ไม่รู้ผมไปอธิบายอธิบายทำไม
แต่ว่าที่จริงแท้จริงอาจารย์ปลุกระดมทำให้มวลชนไปสู้แต่ไม่ต้องให้ผู้นำสู้แล้วก็รักษามวลชนให้อยู่ในกรอบนี้ตลอดเวลา
เออใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ถูกถูกแล้วยังไง
ก็คือก็นั่นแหละก็คือให้ให้
แล้วยังไง มึงจะพูดไปทำไมกูไม่เข้าใจ
ให้มวลชนออกไปสู้แต่ว่าผู้นำไม่ต้องไปสู้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่แล้วยังไง
ก็ประมาณนั้น
แล้วยังไง
คืออาจารย์สมศักดิ์มาบอกว่าเออนี่ใช่ครับผมพูดอย่างนี้มาตลอดเพราะว่าเพราะผมพูดแบบอุดมการณ์ประชาธิปไตยไม่ไม่มีคนมีอุดมการณ์ประชาธิปไตยแท้จริงที่ไหนปกป้องผู้นำที่ผิดคอยยุแต่มวลชนแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผู้นำผิดทักษิณผิดไง
ในลักษณะผู้นำนิยม
ก็คุณบอกว่าทักษิณผิดก็จบผมก็ผู้นำนิยมก็จบแล้วยังไง
อ๋อหมายถึงว่าเป็น elitism
แล้วแล้วมันยังไง มึงจะมึงจะเอาอะไรกับกูกูถามจะเอาอะไรกับกูฮะกูมันผิดทักษิณแม่งหลอกคนไปตาย
อ่า โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
กูเป็นนิยมทักษิณแล้วยังไงจบ
โอเคโอเค โอเคโอเค
แล้วยังไง
โอเคโอเคก็ก็ก็จบ
กระตุก
แล้วก็จบ
<laughs> ก็จบก็แค่นั้นแหละเออก็
ก็จบ คือจริงๆนะประชาชนเขาขอร้องผมนะครับเขาบอกว่าอย่าเถียงกันได้ไหมเขารำคาญ
ต่อต่อต่อประเด็นอื่น
เขารำคาญจริงๆอะนะแล้วมันเหนื่อย
ดูความรำคาญคนเข้ามาพันห้าแล้วครับเนี่ย
เหมือนสีเหมือนสีควายให้ซอฟังอ่ะ
เออผม รำคาญอย่างนี้ผมว่าดีครับเพราะยอดวิวมันเยอะครับ
เออ แล้วอันนี้ผมต้องขอโทษนะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายไอ้จอมไอ้ผอนที่เรานัดกันมานะผมพูดตรงๆนะ
<laughs> นัดกันมาแสดงละครใช่ไหม
เหรอ
ไอ้ผอนนี่มันโกรธอยู่อย่างเดียวเวลาไปกินไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วไม่ชวนนะมันโกรธจริงๆมีคนมารายงาน
อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผมเนี่ย บอกว่าทำไมไม่มาเรียกเวลาไปกินบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนไอ้จอมนี่ก็เวลา เอ่ออะไร
ไม่มีเรื่องจะเผาผมหรอก
ไอ้จอมนี่มันแปลกนะคนหาไม่กินอะไรเลยวะ
เออ
เออมันชอบกินสาหร่ายเออต้องซื้อสาหร่าย
ชอบกินเป๊ปซี่ครับ
ก็เท่านั้นเราทะเลาะกันเรื่องกินเท่านั้นอะไรเรื่องอื่นไม่มีหรอกพี่น้อง
เรื่องอื่นคุยกันสบายๆ
ผมพูดเล่นนะนะที่ว่ามันจะไปร้องเรียนปวีณาไม่กล้าไปหรอก <laughs> คือไม่มีอะไรหรอกครับนะ ไอ้ที่ทำทุกวันนี้มันเป็นเรื่องดีครับทุกคนที่ทำเนี่ยนะ มันเป็นลักษณะที่อีกแบบหนึ่งอ่ะ คือมันจะต้องขัดกันเพื่อให้เห็นอันนี้ต้องโทษนะช่อนะแกเป็นคนวางแผนมาอย่างนี้ ผมก็เล่นไปตามบทนะ ผมกับน้องเกมไม่อะไรเพราะผมก็ไม่รู้จักเขานะ พอดีว่าเรียนคนละที่แล้วบังเอิญว่า เขาหนีมาผมก็ไม่ได้เจอเพราะผมก็คิดว่าเขาเป็นกาดนปชผมเลยไม่เจอ
ไม่ใช่แล้วหัวขาวไงกาดที่ไหน
ไม่รู้ไงไอ้ไอโยนกเอ้ไม่ใช่มันนัดมานะ
เอ้ย
ผมไม่ไป ผมผมคิดว่ามันเป็นกาดผมก็ขี้เกียจคุย ผมเป็นคนอย่างนั้นแหละครับเป็นคนที่หยาบกระด้าง อาจจะว่าเป็นเชื้อไพร่มันแรงอะนะ ผมทำธุรกิจ
ไม่คืออันนี้อันนี้ด้วยด้วยการจัดรายการมาอาจอาจจะขอแก้ตัวนึงคือผมเห็นอยู่ว่าแกพยายามยุทักษิณนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ผู้นำไม่สู้นะคือมีหลายคลิปที่พยายามยุทักษิณแต่ว่าก็ก็อย่างที่เห็น
ผมผมทำคลิปสุดท้ายว่าสู้เถิดทักษิณ
อืมใช่
นะแล้ว
เนี่ยไม่ไม่ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมายังส่งสารถึงทักษิณให้แบบอย่างนี้เลยเออ
อ่า และแต่ว่าอาจารย์แกบอกว่าไม่ไม่ยุผู้นำ
เออ
อ่าอันอันนี้ก็คือที่ผมแย้งอาจารย์สมศักดิ์นะ
คุณเนี่ย คุณหักหลังนี่ว่าฮะ
หักหลังอะไรผมก็ไม่
หักหลังสมศักดิ์เจียมเชียร์อยู่ที่
ไม่ใช่
แหม
ให้มันคงเส้นคงวาด้วยจอม เป็นคนต้องมีจุดยืนนะ
คือ
แหมตอนที่
เอาแล้ว
อาจารย์สมศักดิ์โฟนอินมาก็ยังแบบ แย้งแย้งอาจารย์สมศักดิ์อยู่มัน
เอ้ยผมก็
คือ
ก็แย้งตลอดนะแย้งหมดอ่ะเออ
ผมก็แย้งหมดนั่นแหละแหมแต่ก็
ไม่ว่าจะคุยกับใคร
คือ ไม่ว่ายังไงก็
เอามีมีคนซาดิสบอกอย่าหยุด โอ้ยอย่ามันพอสมควรนะ
อย่าหยุด
คือ อันนี้เป็นการแสดงนะครับ
คนน่าจะชอบนะครับแบบนี้
ผู้ปกครองควรชี้แนะนะ
แต่จริงๆถ้าถ้าถ้าฝ่ายอัลต้าเราอยู่ที่เขาฟังอยู่ก็อาจจะสะใจแล้วไอ้พวกนี้มันทะเลาะกัน ไอ้ไอ้หงอกเจียมกับไอ้อะไรนะไอ้ขบวนการ
เออ จริงๆพวกเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งผมเชื่อว่ามาแอบฟังอยู่ไอ้
เขาเออเขาก็ไอ้เชี่ย
ไอ้เนี่ยแบบจำนวน
เอากันให้
จำนวนยอดวิวเยอะๆนี่อีกฝ่ายหนึ่งมาฟังอยู่
คือ
<laughs> กรมนอะไรอย่างเงี้ยสลิมอะไรอย่างเงี้ย
คือ มันมันเป็นความจำเป็นนะครับว่าบางบางครั้งเนี่ย มันเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติของการโต้แย้งขัดแย้ง ประชาธิปไตยก็เป็นอย่างนี้แหละ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ชอบสุขุมพันธ์เห็นว่าแม่งโคตรเอ๋อนะไอ้เหี้ยนี่โง่ชิบหายมันเลือกได้ไงวะยิ่งดูยิ่งยิ่งดูยิ่งปัญญาอ่อน
เลือกเป็นไม้กันหมาครับ
แล้วไปมามันเป็นผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วมันไปโดนนั่นโดนนี่ผมก็ไม่ว่าอะไรมันโดนมาตราสี่สิบสี่คสชให้ผมว่า
ครับ
มันไม่เป็นธรรมกับมันนะอยู่ๆไอ้คสชเนี่ยนะสุขุมพันธ์จะชั่วยังไงจะโกงยังไงนะ มันก็คือมาจากการเลือกตั้งแต่คสชนี่มึงเล่นงานผมไม่ได้เห็นด้วยนะครับ
ใช่ เล่นหมด
หรือหรือแม้แต่ไปบอกว่าผ่องพันธ์ทำฝายผ่องพันธ์ไปเล่นกู่เจิงหรือไอ้ผมว่ามันเรื่องธรรมดาหรือรวยปีชาไป คือมันไม่ได้ทำมันไม่ได้อมเพชรพูดตรงๆผ่องพันธ์ไม่ได้อมเพชร ใช่ไหมและไอ้ปีชาลูกมันมันก็ไม่ได้ซื้อเรือดำน้ำเมื่อไหร่มันก็หากินธรรมดามันมาทำงาน อะไรได้บ้างมันก็ปกติมันก็มีนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่ได้กระทบคนส่วนใหญ่
เฮ้ยแต่ว่าลูกปรีชาที่ทำอะคือมันก็ผิดจริงๆนะครับในในเรื่องของการ
เออหลายเรื่อง
ก็
คอร์รัปชัน
มันก็ผิดจริงๆ
มัน
มันไม่ใช่มัน
แหละแต่ว่าแต่ว่า
มัน
มันไม่
ปัญหาคือว่าคุณไม่ใช้
มันไม่กระทบคนส่วนใหญ่แต่ว่ามัน
ไม่ใช้มาตรฐานเดียวกันในการชี้วัดอันเรื่องนี้กับทุกคนในประเทศไง
เออ ใช่นั่นคือปัญหา
คือสำหรับผมนะผมเป็นคนหยาบผมสนใจว่าไอ้บอร์ดมันให้ทหารยึดอำนาจเนี่ยผมไม่ยอมอันนี้สำคัญที่สุดเพราะมันเป็นต้นตอ ถ้าคุณยอมรับการยึดอำนาจรับรองไอ้ประยุทธ์รับรองครม.งี้นะมันจบแล้วครับอย่างอื่นไม่ต้องพูด มันมันใหญ่มากยังยังคุณคุณไม่พูดปุ๊บนะ เลิกพูดอย่างอื่นได้แล้ว มันมันก็จบครับก็คือเราก็ล้มมันอย่างเดียวอะไอ้อย่างอื่นจุยกิกมันเสียเวลาครับเรากำลังทำงานใหญ่ นะ ถ้าคุณไม่มีระบอบกษัตริย์ผมถามว่ามีคอรชไหม จะมีปีชาประยุทธ์มันก็ไม่มีก็จบโดยปริยายคือทีเดียวจบครับ เพราะฉะนั้นผมถึงยืนยันว่า ถ้าไม่มีระบอบกษัตริย์นะสบายไปร้อยอย่างไม่ใช่แปดอย่าง คุณจะประหยัดงบสารพัดและคุณจะโอ้โหประเภทไม่ต้องรอขบวนรถติดครับแล้ว ทุกอย่างมันจะเป็นไปเพื่อประชาชนแล้วก็แข่งกันครับใครจะดีจะชั่วแข่งกันสี่ปีเลือกใหม่สี่ปีเลือกใหม่ ประเทศไทยเนี่ยนะคนไทยมันถูกหลอกถูกด่า ตอนผมเรียนหนังสือนะครับครูจะสอน คนไทยเนี่ยนะ ไม่มีระเบียบวินัยเลย เวลาจะทำอะไรก็ไม่เข้าคิวว่าไปนู่นนะ คนไทยเนี่ยไม่รู้จักประหยัดเลยเนี่ย มีบาทหนึ่งก็ใช้ครึ่งบาทอะไรคือ สอนแต่ประชาชนที่รู้จักระเบียบ ไอ้ประยุทธ์เองก็สอนประชาชนให้รู้จักระเบียบไอ้เปรมสอนว่าโตขึ้นไม่โกง เมื่อวานนี้อลงกรณ์พลบุตรไปปรึกษากับเปรมว่าการโกงคือหายนะของชาติไอ้เหี้ยหายนะพวกมึงนั่นแหละ ไอ้คนอย่างเปรมสอนคนไม่ให้โกงไงฮะกูถามมึง มึงกินเงินเดือนกี่แห่ง เฉพาะเงินเดือนที่มึงกินน่ะมึงเป็นประธานองคมนตรี ใช่ไหมเป็นรัฐบุรุษและเป็นประธานที่ปรึกษาธนาคารกรุงเทพ ประธานที่ปรึกษาโรงแรมภาษาอิตาลีเสียเจริญ ประธานสารพัดเบียชงเบียช้างมึงเป็นหมดกูถามว่าไอ้แค่นี้มึงโกงไหมฮะ
ครับอาจารย์สม
เฉพาะดำรงตำแหน่งก็โกงแล้ว
อาจารย์สมศักดิ์ เขียนมาว่าผมฟังอะไรที่คุณว่านะแต่คุณต้องมองในภาพรวมครับ
อ๋อหมายถึงเรื่องว่าให้ทักษิณลบทักษิณสู้อะไรนะ
ในภาพรวมคืออะไรคือการรักษามวลชนให้อยู่ในกรอบทักษิณที่ว่าแน่นอนคือวันดีคืนดีเขาก็พูดว่าทักษิณสู้แต่พอมีใครมาวิจารณ์ทักษิณว่าเอาเปรียบมวลชนซึ่งจริงเขาก็จะพยายาม defend ถ้าใครชี้ให้เห็นความผิดพลาดของทักษิณนะครับ
คือผมบอกคุณนะ
เช่นเรื่องเหมาเข่งหรือเรื่องไม่มีวิสัยทัศน์ทางการเมืองหรือพยายามดีลกับเจ้าแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเขาก็จะ
อืมอ่าอ่า
defend ให้ทักษิณอย่างแข็งขันโดยรวมคือนี่คือผมพูดไปว่าโดยภาวะวิสัยนี่คือการมอมเมามวลชนนะครับ
เออใช่ ใช่ใช่มอมเมามวลชนครับมวลชนมันโง่ถูกมอมเมา มีคนคนเดียวที่ไม่มอมเมาจบ
นี่ก็เหมือน
เออแล้วยังไง
ฟังชันนารี
เออ
วงเล็บพนักงานของฝ่ายรัฐนั่นแหละที่คอยปกป้องตัวใหญ่ของฝ่ายนั้นไว้
มึงมึงมึงอย่าไปพูดมันมากคือเป็นขี้ข้าแล้วมึงอย่าฟังชนาลี
ไม่ว่าตัวใหญ่จะทำผิดอะไรก็ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆครับ
มึงสอบภาษาอังกฤษได้กี่คะแนนวะฮะฟังชนาลีไอ้ควายพูดตรงๆภาษาไทยมันมีอย่าอย่ากระแดะอย่าพูดให้มันศักดิ์สิทธิ์นะ อันนี้ต้องขอโทษนะครับอันนี้พูดคืออย่างนี้
ครับ
ไอ้ระบอบอย่างนี้นะ เวลาเขาชนะคือชนะประชาชนตัดสินไปแล้ว ประชาชนไทยมันโง่ครับมันเลือกทักษิณมึงพูดยังไงเขาก็เลือกชนะอีกก็แลนสไลด์อีก เลือกอีกก็ชนะอีกครับ ผมมองในสิ่งที่คนเขาทำนะ ผมอาจจะเป็นคนโง่ครับผมมองในสิ่งที่คนคนนั้นกระทำจริงๆเขาทำอะไรบ้าง ไอ้สิ่งที่เขาจะไม่ทำเอ็กซ์เพกเรื่องนี้ผมไม่มอง ผมมองเจตนามองการกระทำมองประโยชน์ที่มันเกิด ผมมองในความเป็นจริงครับ จะเหมาเข่งไม่เหมาเข่งนี่ศาลประเทศนี้มันใช้ไม่ได้ถ้าไม่มีโทษมันอยู่ไม่ได้ครับเพราะศาลมันเฮงซวย
สรุปว่าภายใต้
สรุปว่า defend ทักษิณจริงๆ
ถ้าศาลมันดีมึงทำไมไม่ไปสู้คดี
เดี๋ยวเดี๋ยว ภายภายใต้ระบอบที่ยังเป็นเป็นของฝั่งตรงข้ามเนี่ยทักษิณจะไม่มีความผิดใช่ไหมเพราะว่าเราจะวิจารณ์ทักษิณไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเอายังเอาผิดไอ้ระบอบหลักที่เป็นศัตรูไม่ได้หรือยังไง
คุณวิจารณ์วิจารณ์ไปที่เรื่องของคุณผมไม่ได้ว่าคุณวิจารณ์แต่คุณต้องมาวิจารณ์ผมอ่ะผมจะวิจารณ์คุณน่ะ ทำไมผมต้องวิจารณ์ทักษิณเหมือนคุณครับคุณสมศักดิ์ คุณฟังให้ดีๆนะ คุณจะด่าทักษิณด่าไปสิครับทำไมคุณต้องมาด่าผมว่าผมไม่ด่าทักษิณก็เรื่องของผมผมไม่ด่าผมจะด่าคุณแหละ ประชาชนเขาเลือกครับ ประชาชนส่วนใหญ่เขาด่าคุณนะตอนนี้นะผมหมายถึงวันนี้นะ
คือถ้าเกิดประชาชนส่วนใหญ่
นาทีนี้เขาด่าคุณ
ประชาชนส่วนใหญ่เลือกก็จริงแต่ถ้าเกิดเขาทำผิดเราก็ควรจะต้องวิพากษ์วิจารณ์
แล้วถ้าเดี๋ยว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 สมมติผมสมมติ
ผมคิดว่าเขาไม่ได้ทำผิด คุณคิดว่าทำผิดเรื่องของคุณ
ผมสมมตินะ ถ้าความผิดเกิดขึ้นอยู่ในใต้ระบอบอื่นความผิดสุดท้ายแล้วมันจะตัดสินยังไงว่าเป็นความผิดของใครถ้ามันเกิดเพราะมันมีอีกระบอบหนึ่งครอบอยู่
คือข้อที่หนึ่งคุณบอกผิดผมบอกไม่ผิดจบ
ปัญหาคือถ้าเกิด
ผมบอกคุณนะครับผิด
สมมติ
เออก็จบ
สมมติอีกฝ่ายหนึ่งสมมติอีกฝ่ายหนึ่งทำแบบที่ทักษิณทำอ่ะเราก็บอกว่ามันผิดแต่พอทักษิณทำเราก็บอกว่ามันไม่ผิด อันนี้แหละคือสิ่งที่เป็นนัยยะที่ต้องการจะสื่อ
พอดีมีแฟนคลับผมหลังไมค์มาจากประเทศสิงคโปร์นะครับ
ครับผม
ครับว่า
ครับ
คุณป้าเขาบอกว่า ผมผมอ่านเพราะว่าเอ่อให้คุณป้าได้ยิน คุณสนามหลวงไม่ผิดหรอกที่รักทักษิณ เพราะมีคนอีกมากที่รักเขา คืนนี้คนคงเหนื่อยมาก พักผ่อนมากๆนะกูดไนท์เอา
ครับ มาบอกลาลุง
คือคุณป้านี่แกแกก็น่ารักนะ
ครับผมครับยินดี
ครับ
แกพยายามส่งเงินให้ผมแต่มันส่งยากสิงคโปร์เขาส่งยาก
เอาไปบอกว่าเขาส่งเงิน
โอ้ยอย่าไปบอกสิ
เออเหรอเอาไป
คือ
ส่งยาก
แม่
อาจารย์เจมส์แกจะพยายามจะบอกประมาณว่า
ไปเปิดเผย
มันเป็นการโฆษณาหลักการประชาธิปไตยที่ผิดๆว่าถ้าเลือกตั้งชนะแล้วเท่ากับทำถูกทุกอย่างที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยล้านเปอร์เซ็นต์ครับหมายถึงว่าเลือกต่อให้เลือกตั้งชนะแล้วก็ยังต้องวิจารณ์ผู้นำได้แต่ว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถูกถูก
ผมเลยตั้งคำถามว่าถ้ามันอยู่ใต้ระบอบอื่นล่ะ
ถ้าเกิดว่าเลือกตั้งชนะถือว่าถูกทุกอย่างนี่ก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยล้านเปอร์เซ็นต์ที่สมศักดิ์บอก
ใช่ใช่ใช่สมศักดิ์พูดถูก เออสมศักดิ์พูดถูกใช่ครับ ไอ้อย่างเงี้ยใครๆก็พูดได้แล้วมันก็ถูก ไม่มีใครเถียงหรอกก็ถูก ถ้าชนะแล้วมันก็วิจารณ์ได้ก็ถูก
ปัญหาคือการที่
กษัตริย์ภูมิพลก็วิจารณ์ได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เลือก
ปัญหาคือการที่คุณลุง ปัญหาคือการที่คุณลุงหรือใครก็ตามที่บอกว่าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและสุดท้ายเราไม่วิจารณ์ผู้นำที่ อย่างทักษิณเนี่ยที่เคยทำเรื่องที่ผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามา defend ให้ทุกอย่างว่าถูกแล้วก็มาบอกว่าเขาเนี่ย
ผมไม่ได้ defend ผมเชื่อว่าถูก
ทำเพื่อประชาชนอย่างงู้นคือสิ่งที่เขาทำเพื่อประชาชนหรือนโยบายที่ดีมันก็อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นประเด็นหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมถามคุณนะ
มันไม่น่าจะมาหักล้างกันได้กับสิ่งที่เขาทำผิด
ผมถามคุณไอ้ไอ้สมศักดิ์มึงฟังดีๆนะ
เอาแล้วของขึ้นอีกแล้ว
มึงเห็นว่าเหมาเข่งผิดกูเห็นว่าถูกจบกูไม่ได้ defend แต่กูเห็นว่ามันถูกจริงเพราะศาลประเทศนี้มันเหี้ย
โอเค
กูเห็นว่ามันถูกเพราะนิรโทษอย่างเดียวครับสุเทพอภิสิทธิ์ไม่ได้สั่งฆ่าไอ้บอดสั่งฆ่าทักษิณไม่ผิด ทักษิณไม่ได้ทำอะไรผิดนะเรื่องคดีไม่ได้ผิดนะจบมึงอย่ามาเหมาเข่งกับกูนะ ถ้ามึงคิดว่าถูกมึงกลับมาสู้คดีไอ้ควายหนีไปทำเหี้ยอะไรจบ แล้วเรื่องอะไรอีกทักษิณฆ่าตัดตอนไม่ได้ฆ่าตัดตอนครับไม่ได้ defend รัฐบาลที่ผ่านมาอภิสิทธิ์ก็เป็นไอ้สุวิจุลานนท์ก็เป็นเอาผิดทักษิณไม่ได้นะคะแต่ตอนไม่มีเลยเอาผิดได้เรื่องเดียวครับซึ่งไม่ใช่ความผิดคือเรื่องเซ็นชื่อให้เมียซื้อที่ดินจริงไหม แล้วยิ่งลักษณ์ผิดไหมชาวสนามก็ไม่ผิดครับ
ลุงกำลังจะบอกว่าถ้าเรื่องเหมาเข่งเรื่องนี้เกิดภายใต้ระบอบเจ้า
มันมันไม่ใช่ระบอบไหน
ก็จะไม่มีความผิดของทักษิณใช่ไหม
มันไม่ผิดอยู่แล้วเพราะระบอบนี้มันเฮงซวยยึดอำนาจไม่ผิดนะจบแล้วครับ ศาลมันระยำบัดซบ มึงบอกผิดกูบอกไม่ผิดไม่ใช่เป็นเพราะทักษิณนะใครก็ไม่ผิดครับ ใครที่ทำแบบนี้ก็ไม่ผิด ใครที่บริหารแบบนี้ก็ไม่ผิดจะเป็นหมาเป็นบรรหารเป็นอภิสิทธิ์เป็นชวนก็ไม่ผิด
แต่พี่ยังเอาผิดคนที่ผิดที่สุดไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ สิ่งที่ทำนี่ไม่ผิดนะ เมาเข่งนี่ใครทำก็ไม่ผิดครับไม่ใช่เป็นเพราะทักษิณใครทำก็ไม่ผิด
ภูมิพลทำก็ไม่ผิด
เพราะว่า ภูมิพลทำแล้วกูถามว่าคอสอชยึดอำนาจนิรโทษกรรมตัวเองผิดไม่ผิดก็ไม่ผิดถ้ากษัตริย์ประกาศกูถามว่ามีใครคัดค้านนะกูถามมีไหมไอ้จอมหัวมีไหมภูมิพล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือมันไม่ก็มีคนอยากคัดค้านนั่นแหละแต่คัดค้านแล้วโดนหนึ่งหนึ่งสองไง
มีพระบรมราชโองการให้ประกาศว่าแล้วตอนหกตุลานี้โทษไหมเหมาเข่งโคตรยิ่งกว่าเหมาเลย หกตุลาเนี่ยฆ่าตั้งกี่คนตายเป็นพันนะ ทั้งเผาทั้งอะไร นิรโทษกรรมหมดเลยไม่เห็นมีใครคัดค้านและไม่ได้เป็นพรบนะครับเป็นแค่คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีหกครับ เป็นแค่คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีนะ มึงคัดค้านไหมไม่คัดค้านแต่พระทักษิณทำอะไรก็ผิดถ้าเจ้าประกาศเองไม่ผิดครับ แต่ฝั่งเราทำอะไรผิดก็ไม่ได้
แต่ถ้าอย่างนี้ก็รู้ไม่ใช่เหรอตอนหลังว่าเขาโดนหลอก
ฮะ
เขาก็รู้ว่าเรื่องนี้เขาโดนหลอกใช่ครับตอนหลัง
โดนไม่โดนผมไม่รู้แต่ว่าการกระทำมันนี้เจตนาคือว่าให้มันแล้วต่อกัน
ลุงยังเป็น defense อีกเหรอถ้าถ้าเขารู้ว่าโดนหลอก
ผมไม่ได้ defend คุณก็ท่าท่าท่าอยู่นั่นแหละ เรื่องตรงนี้มันไม่ผิด
ผมไม่ได้ท่ามันเป็นมันเป็นเรื่องจริงที่
คือแม้แต่
ที่ในในกระบวนการถามคุณจักรภพก็ได้เขารู้
ในใน
ผมถามคุณนะเดี๋ยว
ในระบบในในในขบวนการของคนที่ใกล้ชิดทักษิณหรือแม้แต่คุณทักษิณก็ยังคิดเองว่าเป็นการผิดพลาดในตอนนั้นถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เขาไปเหมาเข่ง
ถามถามถามคุณจักรภพก็ได้เขารู้ว่ามันเป็นเรื่องยังไง
เขายังยอมรับเลย
เออเออเรื่อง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 ที่ผมขี้เกียจเถียงกับคุณจบแล้ว
ปัญหาคือ จะไป defend ทำไมครับ ขนาดข้าง
พรรคเพื่อไทยทั้งพรรคเขามองอย่างนั้น
ข้างบนเขายังยอมรับกันเลยว่าเขารู้สึกว่ามันผิด
แล้วผมบอกตรงๆนะผมไม่เชื่อระบบยุติธรรมประเทศนี้ตั้งแต่มันยิงพี่มาแล้วเอาคนบริสุทธิ์มาประหารผมไม่เคยเชื่อแล้ว เพราะฉะนั้นกระบวนยุติธรรมประเทศนี้ไม่มีครับ กัมพูชาประเทศที่ไม่มีถ้ามีมันไม่มีหนึ่งสองถ้ามีเนี่ยนะ มันยึดทำเนียบยึดสนามบินทุกวันนี้ยังไม่ผิดเลย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่มี มันแก้วิธีแล้วก็ยกเลิกกันไปนะแล้วก็ล้มระบอบกษัตริย์ไปด้วย ล้มระบอบทหารล้มระบอบศาลที่ช่วยแบบนี้แล้วค่อยมาว่ากันใหม่ เอา ไอ ซี ซี มาตัดสินครับแบบที่เขาตัดสินเขมรแดงเอาไหมล่ะ เอามาพิสูจน์ว่าใครยิงประชาชน พฤษภาธมิฬก็คือไอ้บอดจบ อภิสิทธิ์พ่อมึงสั่งฆ่าอภิสิทธิ์ไปสั่งใครอภิสิทธิ์ตั้งรัฐบาลในค่ายทหารอย่ามากระแดะ
คือไม่ใช่หรอกจริงๆอ่ะ คือตัวเหมาเข่งอ่ะอันนี้ผมพูดตรงๆนะคือมันผิดตรงที่มันไปสอดไส้ตอนหลังซึ่งตอนแรก
ก็แล้วแล้วแต่คุณ
ตอนแรกส่งเข้าไปมันไม่ได้บอกว่าเป็นเหมาเข่ง
ข้อเป็นความเห็นของคุณครับ
สมมติเดี๋ยวสมมติสมมติทักษิณเขาอ้างว่าโดนเจ้าหลอกเนี่ยจะเป็นความผิดเขาไหม
ไม่ไม่เป็นความเห็นของคุณคุณก็พูดไปเถอะไม่เป็นไรผมขี้เกียจเถียง
คือไอ้ไอ้เรื่องอ้างนั่นมันอีกเรื่องนึงเรื่องเจ้าหลอกแต่ว่าปัญหาคือเอาในเรื่องตรงเรื่องเพียวๆของในเรื่องนี้เลยเรื่องหลักการเลยคือเขาส่งตอนแรกไปเป็นนิรโทษกรรมฉบับหนึ่งแล้วต่อมาไประหว่างที่อภิปรายหรืออะไรผ่านยัดอะไรเนี่ยเราก็ไปสอดไส้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออใช่ใช่เออ
คืออันนี้จริงๆมันมัน
มันมันส่งผลกระทบกับมวลชนที่ไม่ได้ออก
สอดไส้เร็วครับใช้ไม่ได้เร็ว
จริงๆตรงนี้มัน
หลายคนอะไรเงี้ย
เร็วไม่ได้
มันผิดตรงนี้ด้วยแล้วที่สำคัญคือ
เออใช่ใช่
มันก็ผิดในเรื่องยุทธวิธีตรงนี้ด้วยเหมือนกันว่าทำไปแล้วก็ไปเข้าทางเขาอืม
ใช่ใช่ผิดผิดหมดเลยเออ เออเออก็เข้าทาง เออก็เข้าทางถ้าไม่ทำก็คงจะอยู่ต่อเออก็ทำไปเถอะ
อ่าก็นั่นแหละ
เออ ถ้าไม่ทำก็คงอยู่ต่อก็แล้วแต่ก็คุณก็เชื่อคุณไป แล้วแล้วแต่ครับคือพูดไปก็ไล่บอย มันเถียงกันมันตกประเด็นไปแล้วว่าคุณเชื่อว่าผิดผมเชื่อว่าไม่ผิดก็จบ แล้วคุณก็ยังเชื่ออีกว่าอย่างนั้นนี้ก็แล้วแต่คุณครับนะ
ไม่ผมเลยงงไงว่าตกลงลุงจะ defend ว่ามันถูกเหรอทั้งนั้นที่ถ้า
ผมไม่ได้ defend ผมไม่คุยกับพวกคุณแล้วผมไม่
ถ้า
defend คุณก็พูดไปดิ
ครับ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 
โอเคครับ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 ไม่
ผมไม่
ครับครับ
defend แล้วนะไม่
คุย
defend แล้วนะ
มันไร้สาระ คุยแล้วมันได้อะไร
ผมว่าจริงๆมันเป็นสาระหลักของขบวนเสื้อแดงในเรื่องเหมาเข่งว่า
ไม่ใช่สาระไม่ใช่สาระ
ว่าจะ อนาคตอนาคตเราจะปฏิวัติไปไปแบบไหนยังไงโดยที่เราไม่
ไม่ใช่สาระครับมึงต้องล้มไม่บอดอย่างเดียวจบ จะเหมาพ่อมึงครับ มันทุกวันนี้มันยังไม่ได้ลงพระปรมาภิไธยเลยไม่รู้ว่าพระองค์พ่อมึงมันไม่ต้องมีแล้วกษัตริย์จบครับรอสิบรออะไรไม่ต้องมี
อ่า อาจารย์อาจารย์สมศักดิ์เขียนว่านี่ไงคือเอาเรื่องง่ายๆเลยนะเป็นครั้งที่ร้อยละมั้งที่พูดเรื่องอย่างนี้คือเหมาเข่ง
อืม
ข้อกอหรือข้อหนึ่งผิด ระบบรัฐสภาที่ฝ่ายเพื่อไทยทักษิณอ้าง ว่ากำลังทำตามระบบรัฐสภาอันนี้ตลอดมา สนามหลวงโฆษณาชวนเชื่อเรื่องเสียงส่วนใหญ่
อืม
เดี๋ยว อ่าซึ่งผิดเสียงส่วนใหญ่ทำแบบนั้นไม่ได้มันผิดระบบรัฐสภา
เออ เออใช่ทำแบบนั้นเออรัฐบาลทำไม่ได้เออใช่ใช่เออเออคุณเก่ง
มันคือการใช้อำนาจอย่างผิด ข้อขอหรือข้อสอง อ่าพูดในเชิงแท็กติกล้วนๆเลยนะเป็นแท็กติกที่ฆ่าตัวตายทำให้เสียหายไปถึงมวลชนอย่างใหญ่หลวง
เออใช่ใช่ใช่ ใช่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 ครับใช่ครับเออจบ
และข้อคอควายข้อสามก็คือในเชิง
อืม อืม
morality หรือคุณธรรมการเมืองการเอามวลชนเป็นตัวประกัน คือเอาไว้เพื่อคอย โอกาสสำหรับช่วยผู้นำไม่พยายามช่วยมวลชนออกมาก่อนนิรโทษเฉพาะมวลชนก่อนเป็นอะไรที่แย่ในทางคุณธรรมการเมืองครับ แล้วก็ตรงสุดท้ายคือลองให้สนามหลวงโต้แย้งหักล้างที่ประเด็นกขคที่เขียนไปข้างต้น
ผมไม่โต้แย้งผมยอมรับคุณเก่งจบ
อ้าว
ก็อย่างเงี้
มันเสียเวลา
ตกลงยอม
ยตลอดอะ
ยอมรับหมดเลยเหรอที่เขา
คือ คือพูดกับ
เออ
ว่ามาเนี่ย
คุณนี่มันเหมือนคนบ้าว่ะมึงจะมาทำอะไรสมศักดิ์จบ
ครับ
มึงจะมาทำอะไรพูดให้มันดูดีเหรอ มึงสู้ไม่สู้ไม่ต้องไปถามทักษิณมึงก็สู้ไม่สู้แล้วมึงสู้ยังไง คอยมาเช็คไอ้คนนั้นแดงใต้ดินแม่งอย่างนั้นอย่างนี้ใช้อาวุธนะ นักศึกษาหกตุลาเป็นคอมมิวนิสต์ มึงพูดไปเถอะด็อกเตอร์ป่วยก็ไม่ถูกเขาไปทำงานรับใช้สลิดปีดีก็ไม่ดีไปเขียนสมุดปกเหลืองทำให้พวกเดียวต้องโดนฆ่าเขาคนนี้ทำให้พวกเดียวก็ต้องโดนฆ่า
เอาโครงเศรษฐกิจ ใช่
ไอ้สนามหลวงนี่ก็ไม่ดีเฮี้ยชิบหายเลยเลียไข่ทักษิณ defend ทักษิณไม่ใช่เหตุใช้ผลอ่อนด้อยทางปัญญาโอเคครับแล้วยังไงต่อ
ครับก็อันนี้เขียนต่อมาอีกว่าประชาธิปไตยกับการใช้เหตุผลเป็นเรื่องเดียวกันคือประเด็นที่ผมพูดไปว่าคือการมอมเมามวลชนให้มวลชนติดอยู่กับ
แล้วยังไง เออเขียนไปเถอะ เออใช่ใช่ ประชาธิปไตยก็คือว่า
วัฒนธรรมที่ผิด
ประชาชนเขาเลือกแต่ว่าใช้ไม่ได้ครับ
ๆครับ
มันผิด ต้องมึงเท่านั้นนั่นแหละทักษิณเหมาเก่งผิดสภาออกหมกเหมาเก่งกูก็ไม่รู้ว่ามึงเอาประโยคที่ศัตรูเขาใช้นะเผด็จการใช้มึงก็ใช้เหมาเข่งสอดแทรกมึงก็พูดไปดิ
แสดงก็มีใช้เยอะครับที่ไม่เอาเอาเก่งก็เยอะ
เสื้อแดงก็แล้วแต่ครับ มึงคิดว่าเสื้อแดงมันเก่งเหรอเสื้อแดงมันเก่งชนะไปนานแล้วมีตั้งกี่คนไอ้ห่า
ที่ฝ่ายลุงนี่ก็เสื้อแดงทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไปว่าเสื้อแดง
ก็ก็ใช่ มึงสู้กับใครสู้ไอ้บอดหรือเปล่าเหมาของเหมาเข่งถ้ามึงไม่ล้มไอ้บอดไม่ต้องเหมาหรอก มึงจะเหมาเข่งเหมากระจากก็เท่านั้นแหละมันก็คือ
ครับ
ก็คือแพ้มันอยู่ดี
โอเคครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ก็
ของช่วงของช่วง ช่วง
เปลี่ยน
สนทนากันลุงสนทนาหลวง
เออ
เปลี่ยนจากเหมาเป็นเลนิน
อ่
เฮ้ย
เฮ้ยคน
าเล
ไม่ใช่เหรอ
ละเหมา
นินเข่งไม่ใช่
ครับ
ก็เบรกสักครู่หนึ่ง
คุณคุณลุงมีอะไรจะ
เดี๋ยวนะ มี
อ่ะทิ้งท้ายทิ้งท้าย
ทิ้งท้าย
ทิ้งท้ายต่อประสบนิกรนะครับ
ทิ้งท้ายทิ้งท้ายเออ ครับ อารมณ์เสียสงสัยพระสุรเสียงจะหายนะครับเนี่ย
ครับโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พระสงฆ์นิกรที่รักทั้งหลาย
อ่ายังอยู่ครับ
ปีนี้ มีบุคคลบางกลุ่มบางพวก ที่ไม่มีความหวังดีต่อพระราชบัลลังก์ บังอาจยกเหตุการณ์หกตุลา แทนที่จะซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างเช่นอาจารย์ดรสมศักดิ์เจียมสกุล
เป็นเหนือเขาอีกแล้ว
ที่ได้เหตุผลว่า นักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้ามีความจำเป็น ทำไมไม่รู้จักคิดกันบ้าง ว่าถ้าวันนั้น ข้าพเจ้าไม่สั่งการจัดการเด็ดขาดแล้ว ถ้าประเทศไทยเป็นคอมมิวนิสต์ไอ้สมศักดิ์มันจะเรียนหนังสือที่ไหนใช่ไหม ต้องคิดถึง อย่ามองข้าพเจ้าแต่ในแง่ร้าย ให้มองในแง่ดี เวลาไปดูหนังยืนตรงเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ย มันต้องเคารพกันด้วยจิตใจด้วยจิตวิญญาณ ให้ซาบซึ้งซาบซ่านเข้าไปถึงส่วง ไอ้ที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นกฎหมายบ้านเมือง บ้านเมืองมีคือมีแปร ใครก็ตามที่คิดว่าข้าพเจ้าเป็นคนวางแผนกินข้านักศึกษา ให้ไปแจ้งความได้เลย มีพยานหลักฐานวิดีโอไปแจ้งความได้เลยที่สถานีตำรวจหรือกองปราบปรามก็ได้ อย่าพูดชุยๆ ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นคนใจร้ายขนาดนั้น และที่สมเด็จพระบรม
นี่ขนาดไม่ใจร้ายนะ
ไปอยู่เลาะเลาะ หมายเลขธรรมศาสตร์ ไม่ได้ไปยุแย แต่ไปห้ามปราม ถ้าพระบรมไม่ไปแล้วอาจจะเกิดการลบลาฆ่าฟันกันมากกว่านี้ก็ได้ และที่สำคัญอย่าลืม อาจารย์สมศักดิ์ได้รับรองแล้วว่าพวกนั้นมันเป็นคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้น มันสมควรตายจบข่าว
ครับ
ช่วงนี้ก็คงจะเบรก
ครับผม
ไปอีกช่วงหนึ่งพร้อมกับลาคุณลุงไปหน้าที่นี้ครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
อ่า ครับผม ครับสวัสดีครับคุณลุงขอบคุณมากครับยังไงถ้าช่วงหน้า
ครับสวัสดีครับ
ถ้า ยังไม่หลับกันก็มี
ของลำทำเพลงแล้วก็มีสหาย
อ่า เราเราเพลงแล้วก็มี
สหายร้อยแล้วก็
อ่า
อ่า
สหายไพบวมฮะอาจจะมา
ครับไฟบวม
หรือว่าถ้าอาจารย์สม
อยู่
ขำครับ
ศักดิ์อ่าอยากโต้อะไรเรื่องพวกนี้ก็สามารถโฟนอินได้เดี๋ยวผมจะต่อเข้าทาง
โฟนอิน
เฟซบุ๊กของผม
โอ้โฟนโฟนอินมาแต่ว่าคุณลุงสนามหลวงไปแล้วแล้วจะโต้กันยังไง
ไม่ไม่แค่พิมพ์
อ๋อไม่เป็นไรครับเขาก็โต้กันแบบนี้มาแห้งๆกันมานานแล้วครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงสนามหลวงก็แค่ไปเถียงในซีบอกเองอ่ะเออเปลี่ยนกันไงเออ
ครับ อ่าได้ได้ได้ถ้าถ้าอาจารย์สมศักดิ์สะดวกครับ
พอเจียงซีบอกเขาไม่มีบันทึกในยูทูบ
ก็ขอเรียนเชิญในช่วงหน้าด้วยนะครับผม
สิครับ อืม
เอาโอเคฮะเดี๋ยวสักครู่ครับ
ครับช่วงหน้าพบกันครับ
ครับ
ไฟเย็นพบประชาชน
ขอ เยาะเย้ยทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ นพื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธา ยื้อฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จน ฟ้า รุ่ง ราง